วันนี้เข้าเรื่องเลยละกันนะครับสำหรับ skin คลองซวงทะเลทราย skin ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ เท่ไหมเป็นลูกซองพายุทรายนะครับเอฟเฟกต์นี่ทรายปลิวว่อนเลย รอบนี้มีโทก้อนเกาะสวรรค์กลับมาด้วยนะครับ skin เก่า อันนี้ใหม่ อันนี้เก่า อันนี้ใหม่ อันนี้เก่า อันนี้ใหม่ จะพูดย้ำทำไมเนี่ย สำหรับซองควงอันนี้ก็เป็นซองควงที่มีเอฟเฟกต์พิเศษ 4 แบบนะครับอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แบบแรกก็คือเป็นซองปืนพิเศษนะครับ คือปกติถ้าเราเอาซองปืนห้อยไว้ข้างหลังเนี่ย มันจะโชว์เป็นลูกซองใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นไอ้คล้ายๆหุ่นยนต์บินตามตัวสับไป ไปดีกว่ามัวแต่ดูปืน เดี๋ยวจะตามเพื่อนไม่ทัน เฮ้ย ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นทะเลทรายเหมือนกับโดดร่มเลยนี่หว่าใช่ปะ บ้านตรงนี้มันเปลี่ยนนะฮะ เป็นธีมทะเลทราย
Okay.
ในบ้านเพื่อนในบ้าน เฮ้ย ล้มล้มล้ม ล้มสองล้มสอง เหลือสองคนเพื่อน อุ้ย หมวกแหกเลย สู้มันเพื่อน เอาหน่อยแจ็คกี้ เอาเพื่อน เพื่อนล่วง เอา โดนตามลงมาเก็บไปได้ ยังไงจังหวะนี้แจ็คกี้1-2โชว์ให้เด็กมันดูไปแจ็คกี้ ยังไงครับ ไหนกันหมดเฮ้ย อ๋อข้างนอกข้างนอกเขายังไม่เข้ามา ไปสอง สวยเพื่อน เพื่อนเราก็ตึงเหมือนกันนั้นเนี่ย ตายหมดแล้วนี่หว่าฝั่งนู้น เหลือคนเดียว โอ้รอบนี้เกมไวนะ ปิดจบเลย 4-0 4-0 พูนสวัสดิ์ หน้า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 ริมรั้ว ทรงนี้ริมรั้ว ยัดดิรออะไร ยัดดิครับรออะไรมือยักษ์จงมากระชากลงหลุม แม่สนุก